รายงานพิเศษโดยทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมและแรงบันดาลใจจาก NEWSUniverseTV
ข่าวพิเศษ ชาวเน็ตแตกตื่น น้องต้นข้าวโผล่ตึก GMM Grammy ใกล้ชิดแบมพิชญานิน หรือกำลังมีโปรเจกต์ใหญ่ ช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา โลกออนไลน์กำลังคึกคักแบบสุดๆ เมื่อมีภาพและคลิปสั้น ที่ทำให้แฟนคลับถึงกับตาโต ใจสั่น ตั้งคำถามรัวๆ เพราะมีคนเห็นน้องต้นข้าวสุปรียา นักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งที่มาแรงที่สุดแห่งปี เดินอยู่ภายในตึก GMM Grammy พร้อมกับรอยยิ้มที่ดูมีความสุข จนแฟนๆ เริ่มรู้สึกว่าต้องมีอะไรแน่ๆ ยิ่งไปกว่านั้น คลิปจากแบมพิชญานิน หรือแบมแชมป์ 20 สมัยดวลเพลงชิงทุน ศิลปินแกรมมี่โกลด์ที่โพสต์ภาพและวิดีโอคู่กับน้องต้นข้าว ยิ่งสร้างความสงสัยเข้าไปใหญ่ เพราะแบมไม่ได้ลงอะไรสุ่มๆ แบบนี้บ่อยๆ บรรยากาศในคลิปทั้งคู่ดูสนิทสนม น่ารักสดใส ไร้ความเกรง จนคอมเมนต์ชาวเน็ตระเบิดเป็นไฟว่า นี่มันลางดีชัดๆ GMM มองเห็นแววแล้วแน่นอน หรือกำลังจะมีเพลงคู่ น้องต้นข้าวจะได้ขึ้นบ้านหลังใหญ่แล้วชัวร์และนี่คือจุดเริ่มต้นของข่าววันนี้ เนื้อข่าวแบบเล่าเรื่อง ช่วงที่ 1 ความเคลื่อนไหวปริศนา เหตุการณ์เริ่มจากวันหนึ่ง มีผู้ใช้ TikTok และ Facebook หลายรายโพสต์ว่า เจอน้องต้นข้าวที่ตึกแกรมมี่นะ พร้อมภาพประกอบที่ทำให้เห็นชัดเจน ว่าคือโซนด้านหน้าอาคาร GMM Grammy Place ก่อนที่แบมพิชญานิน จะลงคลิปคู่กับน้องต้นข้าวแบบใกล้ชิดสุดๆ ทั้งยิ้ม ทั้งทัก ทั้งเล่นกล้อง เหมือนคนรู้จักกันมาก่อน จุดนี้เองที่ชาวเน็ตเริ่มตั้งคำถาม น้องไปออกรายการอะไร หรือแกรมมี่เชิญไปคุยโปรเจกต์ หรือกำลังจะได้เซ็นสัญญา โห วงการลูกทุ่งมีหนาวแน่ ๆ ถ้าน้องเข้าค่ายใหญ่ ความดังของต้นข้าวตอนนี้ขึ้นสู่จุดที่อยู่แบบอิสระ แต่คนในวงการจับตามองกันหมด และการปรากฏตัวที่แกรมมี่ครั้งนี้ ยิ่งทำให้กระแสพุ่งขึ้นไปอีกหนึ่งสเต็ปใหญ่
ช่วงที่ 2 ชาวเน็ตคอมเมนต์เดือด รวมคอมเมนต์สุดฮาน่ารัก ลุ้น คอมเมนต์จากแฟนๆ เก็บอาการไม่อยู่แล้วค่ะ แง้ง แกรมมี่ต้องเห็นแล้วว่าน้องดังระดับประเทศแล้ว ต้นข้าวคืออนาคตลูกทุ่งจริงๆ ปกติแบมไม่ค่อยลงคลิปกับใครนะ นี่คือสัญญาณ น้องต้องได้ทำอะไรร่วมกันแน่ๆ เพลงคู่ไหมนะ ตอนนี้รอประกาศทางการอย่างเดียวจ้า คอมเมนต์จากสายวิเคราะห์ แกรมมี่คงต้องการเพิ่มศิลปินสายดาวรุ่ง น้องต้นข้าวคือเหมาะมาก ถ้าเซ็นจริงจะเป็นดีลที่แรงที่สุดปลายปี น้องดังทั้งประเทศแบบไม่พึ่งค่ายมาเกือบปี ถือว่าหาได้ยากมาก อาจจะเป็นงานโปรโมทเฉยๆก็ได้ แต่ความสนิทกับแบมนี่น่าสงสัย คอมเมนต์จากสายฟันธง ฟันธงมีงานร่วมกันแน่นอน ไม่ไปเล่นๆแน่ครับ ไปตึกแบบนี้ถ้าประโครงการใหญ่ เคมีน่ารักมาก เห็นแล้วอยากฟังเพลงคู่เลย
ช่วงที่ 3 วิเคราะห์ลึก เป็นข้อๆแบบรายการข่าวมืออาชีพ 1. กระแสต้นข้าวตอนนี้แรงระดับประเทศ น้องเป็นศิลปินอิสระ แต่ความนิยมทะลุเพดาน ทั้งใน TikTok YouTube และงานโชว์ตัว การปรากฏตัวที่แกรมมี่จึงไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะค่ายใหญ่ต้องจับตาอยู่แล้ว 2. แบมพิชญานิน เป็นศิลปินแกรมมี่โกลด์การที่แบมลงคลิปคู่โดยไม่มีงานร่วม แทบเป็นไปไม่ได้ เพราะศิลปินแกรมมี่ส่วนมาก จะมีตารางชัดเจน และไม่ค่อยลงคลิปส่วนตัวสุ่มๆ 3. ตึก GMM Grammy สถานที่ที่ศิลปินมักไปคุยงาน ถ้าไปถ่ายรายการจะมีทีมงานประกาศล่วงหน้า แต่ครั้งนี้มาแบบเงียบๆทำให้ยิ่งน่าสงสัยว่าเป็นการเจรจาเบื้องหลัง 4. กระแสน้องเริ่มตีตลาดวัยรุ่น ซึ่งแกรมมี่กำลังต้องการ น้องต้นข้าวมีจุดเด่นคือ เด็ก ใส สด น่ารัก แต่ร้องเก่งแบบมืออาชีพ ค่ายใหญ่มักมองหาแบบนี้เสมอ เพราะต่อยอดได้ยาว 5. น้องยังเป็นอิสระ ค่ายอยากได้คือธรรมดา กว่า 3 เดือนที่ผ่านมา น้องมีงานเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ค่ายใหญ่เข้าหา น่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแน่นอน แค่เมื่อไหร่เท่านั้น 6. ความสัมพันธ์ของน้องต้นข้าวกับพี่แบมดูดีมาก เคมีสองคนเข้ากันได้ดี จนแฟนคลับดึงดันว่า เพลงคู่หาเวลาออก MV เลยค่ะ 7. การลงคลิปของพี่แบมคือ soft signal เป็นวิธีสร้างความคุ้นเคยให้แฟนคลับ เหมือนเป็นสัญญาณเบาๆว่า มีอะไรอยู่ในงานนี้นะ 8. ถ้าน้องมีโปรเจกต์จริง ผลกระทบจะใหญ่มาก ทั้งกระแสเพลง งานโชว์ และการเป็นศิลปินเต็มตัว จะยิ่งพุ่งขึ้นอีกหลายเท่า 9. ความน่ารักของต้นข้าวทำให้ข้าอยากร่วมงาน น้องเป็นเด็กกตัญญู วาจาดี ทำงานกับใครก็ง่าย ค่ายใหญ่ให้คะแนนพฤติกรรมแบบนี้มากเป็นพิเศษ
10. แฟนคลับพร้อมสนับสนุนทุกก้าวของน้อง เห็นจากคอมเมนต์ได้เลย ทุกคนลุ้นแบบลืมหายใจ ต่อให้เป็นโปรเจกต์เล็กๆ ก็พร้อมผลักดันให้ดังที่สุด ช่วงที่ 4 เรื่องเล่าอบอุ่นหัวใจ ช่วงกลางรายการ ผู้สื่อข่าวได้รับข้อมูลว่า ในวันดังกล่าว น้องต้นข้าวมีความตื่นเต้นแบบเก็บอาการไม่อยู่ เพราะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอพี่แบมตัวจริง ซึ่งก็เป็นรุ่นพี่ที่น้องชื่นชมอยู่แล้ว ในคลิปที่หลุดออกมา มีจังหวะหนึ่งที่พี่แบมก้มลงมาแตะแก้มต้นข้าวแบบเอ็นดู น้องหัวเราะเขิน จนแฟนๆ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โอ้ย น่ารักจนใจละลายทั้งคู่เลย สิ่งนี้ทำให้หลายคนรู้สึกว่า หากทั้งคู่มีผลงานร่วมกันจริง ๆ รับรองว่าตลาดลูกทุ่งสนุกแน่นอน ช่วงที่ 5 วิเคราะห์ความเป็นไปได้ เจาะเป็นฉากๆ ฉากที่เป็นไปได้ 1 โปรเจกต์เพลงพิเศษ อาจเป็นเพลงคู่ เพลงประกอบ หรือเพลงคัฟเวอร์ร่วมกัน ฉากที่เป็นไปได้ 2 รายการของแกรมมี่โกลด์น้องไปถ่ายรายการพิเศษ เช่น รายการร้องเพลง รายการสัมภาษณ์ ฉากที่เป็นไปได้ 3 เตรียมเซ็นสัญญา อันนี้แฟนๆลุ้นหนักที่สุด แต่ยังไม่มีการยืนยัน แต่ถ้าภาพออกมาแบบนี้ก็ไม่ได้ไกลจนเกินจริง ฉากที่เป็นไปได้ 4 แค่ไปเยี่ยมกันเฉยๆ แม้จะเป็นความเป็นไปได้ที่เบา แต่ชาวเน็ตไม่เชื่อ เพราะไม่มีใครไปเดินเล่นที่แกรมมี่เฉยๆ ช่วงท้าย ความรู้สึกของเหล่าแฟนคลับ แฟนๆ พูดกันเป็นเสียงเดียวว่า ไม่ว่าน้องต้นข้าวจะร่วมงานกับค่ายไหน หรือยังเป็นอิสระต่อ ก็พร้อมสนับสนุนทุกก้าวของน้อง เพราะตลอด1 ปีที่ผ่านมา น้องพิสูจน์แล้วว่า เป็นเด็กที่มีความสามารถจริง ความน่ารักจริง และมีผลงานที่ต่อเนื่องจริง สรุปข่าวแบบปิดท้ายรายการ ถึงแม้ยังไม่มีประกาศทางการ แต่การปรากฏตัวของน้องต้นข้าวที่ตึก GMM Grammy และการลงคลิปของแบมพิชญานิน คือความเคลื่อนไหวที่แฟนๆ จับตามองมากที่สุดในรอบสัปดาห์ จะเป็นเพียงการถ่ายรายการ หรือเป็นสัญญาณความร่วมมือครั้งใหญ่ หรือเป็นการเตรียมเปิดตัวศิลปินใหม่ สิ่งเดียวที่รู้ตอนนี้คือ กระแสน้องต้นข้าวยังแรงไม่หยุด และทุกการเคลื่อนไหวมีค่าเท่าข่าวใหญ่เสมอ
ฝากถึงแฟนข่าวทุกท่าน หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ควรถูกบอกต่อ ขอแรงคนละหนึ่งกดติดตาม เพื่อให้ช่อง NEWSUniverseTV ของเราทะลุ 100,000 subscribers เร็วที่สุด เพราะเรื่องดีๆ แบบนี้ เราอยากให้คุณได้เห็นก่อนใคร ฝากติดตามช่อง NEWSUniverseTV ของพวกเราด้วยนะคะ ในฐานะทีมข่าวผู้เก็บเรื่องราวดีๆ จากทั่วประเทศ เราเชื่อว่าพลังบวก คือสิ่งที่ควรถูกเล่าต่อให้ไกลที่สุด หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของน้องต้นข้าว หรืออยากติดตามข่าวดี ข่าวอบอุ่นหัวใจ ข่าวศิลปะวัฒนธรรม และแรงบันดาลใจจากทุกมุมของสังคม ขอแรงทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง NewsUniverseTV เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา และเพื่อให้เรื่องราวของคนดีๆ อย่างน้องต้นข้าว ได้ส่งต่อไปถึงหัวใจของทุกคน เป้าหมายของเราคือ 100,000 Subscriber และคุณคือหนึ่งในพลังสำคัญที่ทำให้เราก้าวไปถึงตรงนั้นได้